เอาใจสาย PC จ่ายแค่ 1,700 ก็ได้ Wi-Fi 7 ตัวใหม่ไปใช้แบบลื่นๆ ตอนนี้ Wi-Fi 7 กำลังมาแรงนะคะ ผู้ใช้ PC หลาย ๆ คนเนี่ยก็เริ่มมองหาโซลูชันที่สามารถอัปเกรดการเชื่อมต่อให้แรงเสถียรและรองรับการใช้งานระดับสูงได้อย่างดีค่ะ และในตลาดตอนนี้นะคะ นิยมใช้เป็น Wi-Fi 6 แล้วก็ 6E ค่ะ ถ้าถามว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานในยุคนี้ไหมก็ต้องตอบว่าเพียงพอแล้ว แต่ว่ามันยังไม่สุดค่ะทุกคน วันนี้นะคะครีมเลยอยู่กับตัวนี้เลย TP-Link Archer TBE400E นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับบลูทูธ 5.4 ในตัวด้วย แล้วก็หายากมากๆในราคาเท่านี้ ว่าแต่ว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ในกล่องที่เขาให้มานะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวการ์ด PCIe ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเสาสัญญาณ high gain 2 เสานั่นเอง ตัวนี้นะคะก็จะเป็นขาแบบ low profile สำหรับเคสเล็กค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นสาย Bluetooth header ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ดีไซน์ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวการ์ด PCIe ค่ะ เป็นแบบ low profile นั่นเองนะคะ คือถ้าเราเปลี่ยนขาเนี่ยสามารถติดตั้งกับเคสขนาดเล็กขึ้นไปได้เลยนะ ซึ่งโทนสีของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเทาแล้วก็สีดำค่ะ ดูแล้วนะคะก็จะมีความทันสมัยเน้นฟังก์ชันมากกว่าความหรูหรานั่นเอง ต่อกันที่เสาสัญญาณ 2 ต้นที่เขาให้มานะคะ เขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ค่ะ มีขนาดที่กระทัดรัดมาพร้อมกับจุดที่สามารถปรับสัญญาณให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นได้ด้วย พอประกอบออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสเปคของเขานะคะ รองรับ tri-band ค่ะ คือคลื่น 2.4 GHz 5 GHz แล้วก็คลื่นใหม่ 6 GHz พร้อมกันนะคะทำให้เราสามารถแยกอุปกรณ์ไปใช้คนละคลื่นได้เลยทำให้ไม่แย่ง bandwidth กันในบ้านแน่นอนค่ะ อย่างเช่นพ่ออยากจะดู YouTube ลูกอยากเล่นเกม หรือแม่ทำงานผ่านซูมพร้อมๆกันก็ทำได้อย่างลื่นไหล ซึ่งความเร็วของแต่ละคลื่นเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นบนคลื่น 5 แล้วก็ 6 GHz เนี่ยความเร็วสูงสุดก็จะอยู่ที่ 2,882 เมกค่ะ ส่วนบนคลื่น 2.4 GHz นะคะ ความเร็วก็จะอยู่ที่ 688 เมกนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี OFDMA และก็ MU MIMO ที่จะช่วยลดความหน่วงเวลาที่เราใช้งานหลายอุปกรณ์ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีเสาสัญญาณ high gain 2 เสาค่ะ เป็นตัวช่วยในการกระจายสัญญาณแม้ว่าเราจะอยู่ห่างจากเราเตอร์ค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือมีบลูทูธ 5.4 ตัวใหม่ล่าสุดคือมีในตัวเลยนะ หายากมาก ๆ เลยค่ะกับอะแดปเตอร์ราคาเท่านี้นะคะทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ไร้สายได้ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังไร้สาย จอยเกม หรือว่าเมาส์นะคะทำได้อย่างเสถียรแล้วก็ลด delay ด้วยค่ะ เหมาะกับคนที่เล่นเกมหรือว่า stream เสียงไปพร้อม ๆ กัน รองรับ WPA3 นะคะ ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัย Wi-Fi รุ่นใหม่เลยค่ะ ที่จะช่วยปกป้องข้อมูลขั้นสูงได้นะ ป้องกันการถูกแฮ็กผ่าน Wi-Fi ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ายุคนี้การปกป้องข้อมูลเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ มาดูข้อที่ควรรู้กันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยคือเขารองรับกับระบบปฏิบัติการ Windows 11 เวอร์ชัน64 บิตเท่านั้นค่ะ ถ้าเป็นเวอร์ชัน 32 บิตเนี่ยจะไม่สามารถติดตั้ง driver หรือว่าใช้งานอุปกรณ์ได้นะรวมไปถึงเมนบอร์ดค่ะจะต้องมีช่องเสียบสล็อต PCIe สำหรับเสียบการ์ด ถ้าไม่มีก็ไม่สามารถติดตั้งได้เช่นกันนะคะ ใครที่มีโน้ตบุ๊กเนี่ยใช้ไม่ได้แน่นอนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับ PC ตั้งโต๊ะเท่านั้นค่ะ และอีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยคืออุปกรณ์ของเราเนี่ยต้องรองรับ Wi-Fi 7 ด้วยนะคะ ถึงสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ส่วน PC นะคะสามารถใช้ได้ทั้ง PC ขนาดทั่วไปแล้วก็ mini tower ค่ะ เพราะว่าในกล่องเนี่ยเขามีขาที่แถมให้มาโดยเฉพาะสำหรับเคสเล็ก ตัวนี้เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับคนที่ใช้ PC แต่ว่าอยากได้สัญญาณ Wi-Fi ที่แรงขึ้น แต่ว่าไม่อยากเปลี่ยนเมนบอร์ดค่ะ เกมเมอร์หรือว่าครีเอเตอร์ที่ต้องการเน็ตที่ความเร็วสูงขึ้น แล้วก็ลดการ lag ในการใช้งาน บ้านที่มีหลายอุปกรณ์ออนไลน์พร้อมกัน ตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆค่ะ เพราะรองรับได้ถึง 3 คลื่นเลย และสุดท้ายนะคะ เหมาะกับคนที่อยากลองของใหม่อย่าง Wi-Fi 7 ที่เรียกได้ว่าเร็วและก็แรงที่สุดในไทยตอนนี้ค่ะ ครีมสรุปให้เลยนะคะสำหรับใครค่ะที่อยากจะอัปเกรดเน็ตให้แรงขึ้นกว่าเดิม สัญญาณเสถียรมากยิ่งขึ้น หรือว่าอยากลองของใหม่อะแดปเตอร์ Wi-Fi ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะ ด้วยฟีเจอร์ Bluetooth 5.4 คือในราคานี้เนี่ยแทบไม่มีตัวไหนเลยนอกจากตัวนี้กับ TP-Link Archer TBE 400E ค่ะ ถือได้ว่าเป็น Wi-Fi adapter ที่แรงเสถียรแล้วก็คุ้มที่สุดในงบนี้แล้วค่ะ และสำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,690 บาท รับประกันแบบ lifetime เลย สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jib.co.th ค่ะ หรือว่า Line @jibonline สั่งครบ 3,000 มีบริการส่งทันทีภายใน 3 ชั่วโมงตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ